เวียดนามเคลื่อนไหวหลังมีข่าวลือหนักไทยจ้องตรวจเพศตู้เย็นในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หลังจากนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยพูดถึงเรื่องเงียนที่พิกเตรียนหัวเสาตัวเก่งของทีมชาติเวียดนามที่ทำไปคนเดียว สี่สิบห้า คะแนนในเกมชนะทีมชาติไทย สามต่อสอง คว้าแชมป์ซีวีลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์โดยแย้มว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกและสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเริ่มมีการพูดคุยเรื่องการตรวจเพศนักกีฬาบ้างแล้วต่อมามีข่าวลือว่าไทยเตรียมเสนอให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี พิจารณาการตรวจเพศนักกีฬาในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง เจ็ด กันยายน ซึ่งไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ล่าสุดเลจิเตรือง เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามหรือ วี วี เอฟ ชี้แจงว่าจนถึงขณะนี้ เอฟ ไอ วี บี ยังไม่ได้ประกาศหรือส่งเอกสารอย่างเป็นทางการไปยังสมาคมวอลเลย์บอลของทุกทีมที่เข้าร่วมชิงแชมป์โลก รวมถึงสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม เพื่อแจ้งว่าจะมีการตรวจเพศนักกีฬาในรายการนี้พร้อมกับย้ำว่าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเสมอ และทุกการแข่งขันจะมีข้อบังคับที่ชัดเจนสำหรับเงียนทริบิกเตรียนเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชาติเวียดนามก่อนการตัดตัวเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ ความคิดเห็นนี้บอกว่ารับรองเลยงานนี้ตู้เย็นไม่มาแน่นอน ถ้ามั่นใจว่าคนของตัวเองเป็นหญิงจริงก็ให้เขาตรวจจะกลัวอะไร เว้นแต่ว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเป็นชายแต่ยังดันทุรังไม่ยอมตรวจข่าวว่า ยู ยี่สิบเอ็ด โดนแล้วไม่ใช่หรือถามชาวเวียดนามทั้งหลายว่าภูมิใจหรือที่เอาผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงไม่ละอายใจบ้างหรือหรือไม่สนใจอะไรขอแค่ให้ชนะก็พอแค่ให้ตรวจยืนยันว่าเป็นหญิงหรือชายแค่นี้มันยากขนาดนั้นเลยเหรอทำให้มันเป็นปัญหาระดับโลกไปได้งงจริงๆทำให้มันถูกต้องครับจะได้ไม่โดนใครเขาแซะเขาว่าในเมื่อสงสัยกันมานานก็สมควรตรวจเป็นหญิงหรือชายจะได้หายสงสัยกันเสียทีรอมาจนป่านนี้แล้วรอให้ตู้เย็นเลิกเล่นก่อนค่อยมาตรวจก็ได้นะถ้าชิงแชมป์โลกตู้เย็นไม่มาในหนึ่งเซตเวียดนามจะทำได้ถึงสิบแต้มไหมมีแต่ทีมระดับโลกไม่ใช่แค่อาเซียนเท่านั้นถ้าตู้เย็นยอมตรวจแล้วผลออกมาว่าเป็นหญิงเธอจะได้รับการยกย่องว่าเก่งอันดับต้นๆของโลกและคนไทยกว่า ห้าสิบ ล้านคนจะกล่าวคำขอโทษเธอจากใจไม่เชื่อลองมาตรวจดูคือถ้าเป็นหญิงจริงๆก็ตรวจเลยค่ะแล้วเอาผลตรวจมาปาใส่หน้าคนไทยเลยสิรออะไรอยู่หรือว่าจริงๆรู้ตัวอยู่แล้วจะไปกลัวอะไรตรวจไปเลยจะได้รู้ว่าหมู่หรือจ่าดราม่าเรื่องเพศสภาพในวอลเลย์บอลหญิงโลกจะได้จบไปหากเป็นผู้หญิงจริงและไม่ได้เทคฮอร์โมนจะกลัวทำไมอย่าถอนตัวนะถ้าถอนตัวก็แสดงว่าเจตนาเลี่ยงชัดเจนเพราะไทยแจ้ง เอฟ ไอ วี บี จับตรวจแน่ เอฟ ไอ วี บี รอเวียดนามส่งรายชื่อนักกีฬามาแข่งที่ไทยแล้วจึงจะแจ้งการตรวจโครโมโซมค่ะเวียดนามคงเหมือนเดิมไม่ส่งตู้เย็นมาเพราะป่วยแน่ๆคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ